สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสายดองครองโลก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการล่า World Best นะครับโดยการลุ้น World Best กว่า 200 ใบเลยนะครับก็รวมทั้งหมดด้วยกัน 3 ID นะ World Best 1 ตัวมันต้องมาแหละจาก 200 กว่าใบครับมันต้องมาสักอย่างน้อย 1 ตัว เราเน้นที่ปริมาณครับมาเริ่มที่ น้อยๆก่อนละกันครับ 3 ใบปี06
Best 30จอห์นโอเช มันต้องมา มันต้องมา อ่ะโอเชอีกแล้ว ไป สามใบเหมือนกัน Best 100บ้าง ฟึบ ฟึบลิสไตเนอร์ โอ้คิมเคฮิล ต่อ ปี07มา ปรับอาคินเฟเยฟ ปรับ โอ้โห มันมาซ้ำกันได้ยังไงวะ ปาติกเอฟรา Best 50ปีปัจจุบันบ้างครับสามใบเหมือนกัน โอ้ดาวิดลุยส์เอา World Best เว้ยเอา World Best โอ้ไม่มายังไม่มายังไม่มา ต่อไปสี่ใบ โอ้โห ได้300ครับ ไปเลย โอ้โห เดวิส อดูริส แล้วก็ โอ้โห อ่านไม่ออก อ <laughs> ดูริส โอ้โห ตัวซ้ำมาบ่อยครับ มันไม่มีแบบ World Best มาซ้ำกันบ้างวะ <laughs> แบบได้โรนัลโดสองตัวติดอย่างเงี้ย ไม่มีเหรอ ฮะ โอเวเดส เพเพ่พอพมุก มองดองด้า แล้วก็เอเบบานิก้า มา สี่ใบ ลุย ปึ๊บ มาเที่ยว ปึ๊บหำแมว ปึ๊บ มาเซโล แล้วก็ World Best โอ้นอยเออร์5ใบครับ5ใบ Best 30มันต้องมาดิ โอ้ย เบนเซม่า เพโดร จอห์นเทอรี่ ปี้เมียเพื่อน โอซิล โอ้ย สเตเคเลนเบิร์ก แม่เจ้า Best 100ปี07ครับ มาหน่อย มาหน่อย World Best อะ คลิปที่แล้วนี่ทำรีวิวไอเทมเดือนนี้นะ เปิดแค่ไม่กี่ใบนะ World Best มาแล้วอะคลิปนี้200ใบนี้มันต้องมาแล้วแหละนะ ทีมฮอร์เวิร์ด เบรามี่ ดีอาร์ส วาเลนเซีย โอ้สมัยอยู่วีแกนเลยเนี่ยปี07ใช่ปะเออวีแกน ปี09บ้างครับ ปี09 9ใบ โอ้ชียัก อาเธอร์โบรุก ดาเรนเฟชเชอร์ โอโชอาโอโคชาเลยล่ะซาบาเลต้า ฟิลิเป้ลุยส์ นูริซาฮิน ไม่มาจริงเหรอ เฮ้ย โอ้ย โรเมโร10ใบ ปีปัจจุบัน ปึ๊บนัดหน้าคลาวาน โอ้ยอาเกโร ไบยี่ สมองลิง ปันได โอ้โหโกมอง กามาโล <laughs> กาเมโร ลูกชอ กามาโลอีกแล้ว แล้วก็บุฟเฟ่ครับ โอ้ มาโอ้20ใบสุดท้ายของ ID นี้แล้วนะครับ ID นี้นี่รู้สึกว่าจะมีประมาณ80ใบได้นะประมาณ80ใบครับ แปลว่า80ใบนี้มันจะไม่มาจริงๆเหรอ รามอสก่อน ควาเรสมา ฮัก โอ้ยคาริก มาหน่อยเถอะขอร้องฟีฟ่า มาหน่อย โอ้แฮร์รี่เคน ไม่มีตัวแพงๆออกมาเลย World Best มาหน่อยดิ โอ้ <laughs> ท้อ คาบันโย เบนเซม่าอีกแล้ว อีโกอิน เจมี่วาร์ดี้ ฟิลิปลาม โอ้หลุยส์ ลูกากู ฮัก โอ้มัดทำแมวเฮ้ย ID นี้ไม่มีครับ ID นี้ไม่มานะ World Best ID ต่อไปนะครับมีประมาณ60กว่าใบนะครับลุยกันเลยแล้วกัน นะต่อกันเลยครับอย่างรวดเร็ว ไป โอ้ยแบงซองคอมพานี โอ้ยมาหน่อยมาหน่อย ฟุ๊บ โอ้ยโกเมส โอ้ยริบารี่2ใบเบส300ครับ เฮ้ย โอ้ร็อบบี้คีนคริสลิงสเตฟานคริสลิง2ใบ ปับโอ้โห โอ้โห <laughs> ถูกเหลือเกิน ไป3ใบ สารยา โอ้โห หลักพันทั้งนั้นน่ะ ไม่เนี่ย <laughs> มันถูกอย่างนี้วะเนี่ย World Best อะมาหน่อยเถอะ มาเชติ เดโฟ โอโคชา โอโชอาพูดผิดละ โอโคชานั้นมันตำนานคนละเรื่องเลยล่ะค่ะไป เฮ้ยช้าช้าอะไรโอ้ยเบเยลินนึกว่า World Best จะออกซะแล้วลาคิติช แล้วก็รูกากู4ใบเบส300ไป ปับซาปาเตอร์ <laughs> พาลัมโบ คิสลิง แล้วก็ฟิลิปเป5ใบครับ407เบส30ไป โอ้ยนอย คอมพานี คอมพานีอีกแล้ว เปเป้ โอ้ยสิวบาไม่มาจริงๆนะเนี่ยโอ้โห5ใบ30โอ้ยดีบาล่า อาราบ้า วาดี้ โอ้วีเดล วาดี้อีกแล้ว แพงสุดนี่น่าจะได้อาราบาไม่ใช่เปิดมาเนี่ย <laughs> โคตรกระรัวเลย ต่อไปครับ8ใบลุย ฝึบเนียงโกลัน ไวเซีย ลูกากู เรนาโตซันเชส โอ้ยอีริกเซน ซูมา ไปอีกเด็ก โอ้โหคาราบาว โอ้พี่ตอสเอลนิโย23ใบสุดท้ายของไอดีนี้โอ้จะไม่มาจริงเหรอไป คินเฟเยฟ มาหน่อยมาหน่อย คอสตา โอ้ย มาหน่อยดิ มันเปิดได้จริงเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห คาวันโย แอปเปิลลอฮอ ฮัมแมว โอ้ โอ้ ชไนเดอร์ จังหวะนี้ชไนเดอร์ XI มาก็เอา <laughs> ขอให้มาไว้ก่อนเถอะ โอ้ริเบอรี่ เชส โอ้โห เบนเซม่า แล้วก็เอฟรา โอ้โห ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามาเปิดมาทั้งหมดนะครับ ประมาณ100กว่าใบแล้วนะครับ World Best ไม่ออกสักตัวเลยครับ เดี๋ยวเราไปดู ID สุดท้ายเลยแล้วกันครับ ID สุดท้ายครับ อีกประมาณ 70 กว่าใบนะครับ ลุยกันเลยแล้วกัน 70 กว่าใบ จะมาก็รีบมานะ World Best ขอบอกไว้ก่อน จะมาก็รีบมา อย่าให้มีน้ำโหนะ <laughs> ไป 2ใบ เวสซี่ เอ้ย เอ้ย World Best เหรอ ช้าอย่างเงี้ย อ้าว ค้าง โอ้โห เดรอซี่ 2ใบเหมือนกัน คลาปี ปับ โมเรโน ปับ ฮุมเมล 3ใบ P14W อ่ะ ลุย โอ้ย อาซา โอ้ย ซิวา ซิวา World Best ไม่สนใจมาบ้างเหรอ ไป P06 บ้าง ลุย ป่าเทอรี่ มาพิปปี้ คิเอลินี่ อ้าย มัสเค P07 เลย 3ใบ ลูคัสเปเรสเหรอ สจวตดาวนิ่ง เจ้ามูตินโญ่ 3ใบอีกแล้ว โอ้ย ไป โอ้โห มาแต้ ซันตาครูซ โอ้ยอริส โอ้ย เหนื่อยอ่ะ มัน <laughs> ไม่มาสักทีดิ เอาเบส เดียล่า แล้ว มองดองด้า โอ้ย 3ใบ อลัน เชียเลอร์ <laughs> ไม่ใช่ โอ้ย เบนาโย ตัวนี้ก่อนแล้วกัน P06 ไป300 มันคงจะมา ไวเดนเฟลเลอร์ อะไรวันนี้เวท ชาเฟอร์ แล้วก็ โอ้ มาอีกแล้ว เรียกชื่อหน่อยมาเลยนะ หัวล้านมาก ไป 50 3ใบ ปึ๊บ ดาเลบลิน โอ้ย อาตูโรวิดาว แล้วก็อาซา มา 4ใบ ปึ๊บ โอ้ ปักบา ไม่มา World Best เลย โอ้ 16 ล้าน ก็ถือว่าเป็นตัวที่เราเปิดได้แพงที่สุดนะครับ คลิปนี้ตอนนี้นะ ปักบาเนี่ยนะ 16 ล้าน ไป เจ้ามูตินโญ่ เปิดพวกปีธรรมดานี่มันเหนื่อยใจมากเลยอ่ะ มันมีแต่ตัวถูกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นานี่นี่นะ โอ้ย ไป 406 6ใบ เอามาสักตัวเถอะ World Best เปเรส โอ้ย <laughs> มึงก็มาจ้างเลยเปเรสเนี่ย8ใบครับ ลุย อ่ะผัวชากิร่า เฟอร์มิโน เอ้ย รูนี่ ยันอบลัก มาอีกดิช้าอะไรอีกอะ โอ้ยเวอร์กิลฟันได บุฟฟอน เฮ้ยคาบาฮาว แล้วโอ้โหวาเลนเซีย เอาแล้ว23ใบสุดท้ายครับเอาแล้ว23ใบสุดท้ายจะไม่มาจริงเหรอ ปรับฟิลิปเป้หลุย มาคัสแรดฟอร์ด โอ้โหดักลาสคอสตา อาเกโรโอ้ยมาหน่อยขอร้อง ช่วยส่งกำลังใจให้กันหน่อยครับ <laughs> มารุยานเฟลานี่ นิโกโยริส โอ้ยดาวิดซิลบา โอ้ยไม่มาจริงแล้วแหละอย่างนี้ไม่มาจริงๆแล้ว มาเซโล ดาวิดหลุยมาผิดปี อีโกอิน โอ้ ยอีโกอินอีกแล้วหลุยส์ซัวเรสหลุยส์ซัวเรสหลุยส์ซัวเรส3ตัว triple หลุยส์ซัวเรสโอ้ดาวิดหลุยส์ โอ้ยจะบ้าตาย โอ้โหแล้วก็ฟรองก์เรเวอรี่ครับ
โอเคก็สรุปเลยนะครับว่า 200 กว่าใบนะครับที่เราเปิดไปการลุ้น World Best นะครับ ไม่มาสักตัวเลยครับ ไม่หายหัวไปไหนวะ World Best ตัวก็ไม่มีตัวถูกๆก็ได้มาหน่อยเถอะจริงๆอ่ะ ไม่มาเลยนะครับ โอเค แต่ความพยายามของเราก็ยังไม่หมดหรอกครับเดี๋ยวเอาเป็นว่า ดองได้ใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดอีกแล้วกันครับ <laughs> นะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย